เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็ พามาอยู่หาอยู่ครับเอามีดไปเลยกระสอบมีอยู่ ไป มื้อนี้หลังจากที่ พากันนี่ครับมาพากันมาเก็บบักม่วงนะครับ ตอนนี้ก็มาเอาตะไคร่นะครับ ตะไคร่ก็อยู่เทิงเขาพี่ละครับอยู่สวนบักม่วงครับผม ก็สวัสดีครับยายจ๋าเบลเยี่ยมนะครับ เอาตะไคร่ครับโบแมนบักเขียบครับผม <laughs> ต้นบักเขียบก็มีเลยครับอยู่อิสราเอลนะครับ นี่ครับ เวลใจครับ สวัสดีครับ สวัสดียายจ๋าครับผม นี่เป็นบักเขียบนะครับ แสทู เชี่ยมให้พี่น้องเขาเมืองมีบ่บักเขียบ อันนี้ครับต้นบักเขียบก็ประมาณนี้ครับ ต้นบักเขียบข้างในโอ้คือโฮมดีเด้ครับ เป็นตาล่มลื่นดีดีครับ สวัสดีครับ คุณ ปิยะธิดา สวัสดีครับ
โอ้ทุกขึ้นได้หลายแล้ววะ
บักเขียบกินน้ำเพันวานะครับยายจ๋านะครับ
สุกบ่ล่ะทั่ว
สุก ถ้ามันร่วงสุกอยู่
เอาเชี่ยมให้พี่น้องเขาเมืองนะ
โอ้โอ้ยอันนี้นะโอ้
สุกกัน
ปาดไปตัดเสียบจะทู่ นี่ก็อาทู่ครับผมบ่าวทู่ครับ
อืมครับ
บ่าวอุดร อายุ25ครับโสดบ่ครับ
โสดครับ
แม่นบ่
<laughs>
<laughs> คือหัวครับ สวัสดีรอบวงจ้านะครับแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
เวลใจนะครับ พี่จัดร้านเสียดพอดีเลยน้องโชคขายดีๆครับ พี่นนท์หงครับผม อันนี้บักเขียบนะครับบ่าวทู่เพิ่นจะกินบักเขียบให้เบิ้งครับ รสชาติเป็นไงครับบักเขียบอิสราเอล
อืมหวานครับ
แม่นบ่หวาน แต่ว่า หน่วยมันตาก <laughs> มันเป็นแปลกๆครับนี่ครับ มันบ่เป็นตาคือบ้านเฮาเลยครับ เป็นยังไงดอกนี่ แม่นบ่
ครับ
นี่ครับอู้หน่วยใหญ่เลยครับนี่ตัวนี้เอาไปบ่มจังหน่อยเนาะ
ครับ
ไปบ่มจังหน่อย อันนี้ก็เด้ โอเคครับ ครับพอกินอยู่เนาะบักเขียบเนาะ
พอกินครับ
โอ้ทางนี้เอาตะไคร้อย่างเดียวครับ เป็นมักตะไคร่นะครับสำหรับเบานครพนม อยุธยาดินแดนบ้านเก่า คงสิ มีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน <laughs> ลืมหนุ่มนครพนมเห็นหยังครับเนี่ย ป้าตะไคร่ก็หน่วยหัวใหญ่เลยครับ
โอ้งามครับ
ป้าดนี่ครับพี่น้องเอ้ย
งามงามมันตะไคร้
ตะไคร่งามขนาดครับมีแต่หัวบักใหญ่ครับผม มีแต่ต้นบักใหญ่เลย นี่ก็บ่าวนครพนมครับตะไคร่มากหลายนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณบ่าวน้อยโคกกลางนะครับ ที่มาให้อำนวยความสะดวกนะครับ ในการเข้ามาที่สวนบักม่วงนะครับ แล้วก็ได้มาเอาตะไคร่นะครับ เก็บหน่อยนะบอกง่ายๆมาเล่นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเทิงเขาครับผมก็จะประมาณนี้ครับ อยู่ที่อิสราเอลตอนนี้นะครับ สวัสดีคุณสุเทพแซลิมครับผม คุณจันแรม สวัสดีครับมอบเขาอยู่ทองหน้าเพิ่นว่านะครับ ตามติดชีวิตหิมดอย สวัสดีครับ บักเขียบอิสราเอลมีหนอนเจาะไหมคะกะมีอยู่ครับ คือการโสดแต่บ่โสดเพิ่นว่า <laughs> พี่กนกควันจะเล่นด้วยนะครับ ขอแดดบ้างจ้านะครับ จากพี่แพรนะครับ เอามีน้อยหน้าด้วยนะครับ จากพี่แพรนะครับ นางลานี่สวัสดีครับ เอาเมียนมาปลูกแหน่เพิ่นว่านะครับ แนวกินลูกสะใภ้เยอรมันนะครับ สวัสดีครับแวะมาให้กำลังใจค่ะเพิ่นว่านะครับกาทับทิมก็มีเลยครับเนี่ยทับทิมก็มีครับนี่ครับทับทิมทางอิสราเอลเพิ่นก็ตัวนี้เป็นแปลงทดสอบนะครับ เพิ่นทดสอบเบิ้งเพิ่นจะปลูกไว้นี่ครับ เป็นทับทิมหมองนี้จะเป็นแปลงทดสอบครับ อาจจะบ่หลายนะครับทำงานอะไรครับ อยู่อิสราเอลของผมนี่เป็นงานในตัดผักนะครับ ตัดผักไอ้บาซิลิกุมครับอยู่นี่จะเป็นสวนบักม่วงครับผม น้อยโคกลางอยู่ไหนไม่เห็นออกกล้องเลยเพิ่นทำงานครับ เดี๋ยวแล้วจากนี้ ผมจะใส่อีเมลของบ่าวน้อยโคกกลางนะครับ แล้วก็เป็นถ่ายทอดสดไอ้ให้ของบ่าวน้อยโคกกลางครับ ผมลงแล้วเรียบร้อย ผมก็จะไปหาเพื่อนนะครับ แล้วก็จะพาพี่ๆน้องๆเบิ่งเพื่อนทำงานนะครับ ของบ่าวน้อยโคกกลางนะครับแต่ว่าเป็นไลฟ์สดของช่องบ่าวน้อยโคกกลางนะครับ อีกนี่นะครับจบนี่ละผมก็จะไปหาเพื่อนนะครับแทงท่องเที่ยงกับเที่ยงกระโทกนะครับ สวัสดีคุณโชคชัยคิดถึงเมืองไทยบ่จ้าครับผมจะคิดฮอดครับผม คุณอรุณีนะครับ สวัสดีจ้าบ่าวโชค สบายดีน้องบนอจ้าบ่าวโชคไปอิสราเอลจากปีแล้วจ้าใกล้จะได้กลับหรือยังผมนี่ก็ครบสัญญาแล้วครับ แต่ว่าก็อยู่ต่อได้อีกครับ เนื่องจากสถานการณ์แบบนี้นะครับนายจ้างให้ทำงานต่อไปอีกได้นะครับพี่แพรว่าอ้าวโอเคจ้าโชคดีสนับสนุนช่วยบ่าวน้อยพี่แพรก็ดีใจนำคนไทยจิตใจดีนะครับครับผม คุณอมยิ้ม Channel นะครับหวัดดีจ้าบ่าวโชคนะครับ สวัสดีครับ คุณเยาวรัตน์บออินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้าน้องโชคจากคุณ คุณลันศิยา สวัสดีครับ คุณเยาวรัตน์นะจะบอกว่าสวัสดีนะครับ คิดว่านะครับ นี่กับบ่าวทองคำบ้านม่วงครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาให้เฮาอีกก็ได้ถ้าใครเฮามีถุงอยู่บ่าวทู่ไปเอามาอีกบ่าวน้อยเพิ่นใจดีอยู่เพิ่น ปลูกไว้หลายอยู่เพิ่นบอกให้มาเอาครับ เพิ่นก็บอกว่าสวัสดีนะครับ คุณเยาวรัตน์บออินนะครับ เวลานี้อิสราเอลกี่โมงครับ ต่างช้าจากเมืองไทย5 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ 11:20 นาทีที่บ้านเราก็ 16.221นะครับ ประมาณนี้ครับผมต่างกัน5 ชั่วโมงครับ หนาวหรือร้อนครับอิสราเอล หนาวหรือร้อนอิสราเอลตอนนี้20ถึง30องศาครับ
เอาอีกกูทู
ปีคือสีได้ไปเก็บเห็ดฟางอยู่เนอจ้าโอ้ได้ครับได้
เอาเดี๋ยวเขาว่าให้
ปีใหม่ครับผม
เดี๋ยวเขาให้มานะ
ปีใหม่ก็ได้แล้วครับ
เอาไปทางเดียวไม่
นี่ก็บ้าวขอนแก่นได้บ่บักเขียบ
โอ้ได้ครับผม
โอ้มาทานครับ
นี่แหละครับ ผมมาท่านอาทูครับอาทูนี่
อาทู่นี่คือเพิ่นหา
มนเลยครับผม
มนอย่างเดียวครับ <laughs> มนเก่งครับอาทู่ครับ
เห็นของแสบว่าไหวเลย
เดี๋ยวนะครับยายจ๋าบอกว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ มะนาวมะนาวว่าทานข้าวหรือยังพี่โชคดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทางนั้นครับผมขอบคุณหลายๆครับมะนาวมะนาว เขาก็กินมาแล้วครับ กินแล้วก็มาครับผม คุณสมนึกบอกว่า16เท่ากับ2โอ้16.21แมนครับแมนแมน ก็คือทางนี้ซากว่าไทย5 ชั่วโมงครับ อิงดาวไลฟ์สไตล์ก็บอกว่าทักทุกๆคนเด้อจ้านะครับ สวัสดีครับพี่โชคชัยสู้ๆครับ
เอาอย่างนี้ไหมหรือ
เมื่อวานได้รางวัลพ่อเบิ้ลยกให้หนุ่มโชคจะให้ส่งที่บ้านเอาไทยนะจ๊ะขอบคุณนะครับ พี่กนกพรนะครับ เมื่อวานนี้จับรางวัลอยู่บ้านพ่อเบิ้ลนะครับ
โอเค
ก็ผมก็ได้เอาให้แม่ผมนะครับ
โอ้สามลูก
ผมเอาที่อยู่ของแม่พิมพาบุญญาพงศ์นะครับให้นะครับก็ส่งไปที่ ก็ขอบคุณพี่นกนกพรนะครับ ที่เป็นพ่อเบิ้ลเพิ่นแจกพระนะครับ เพิ่นแจกพระที่ มีสปอนเซอร์เพิ่นเอาให้นะครับ เพิ่นก็แจกพอดีพี่กนกพรเพิ่นได้นะครับก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ผม สำหรับน้ำใจของพี่กนกพรนะครับ
ใบออกเลยจีหัวหน้านุ่มมาตัดใบจีหัวหน้านุ่ม
คุณเยาวรัตน์บออินสวัสดีค่ะนะครับ คุณแสงสว่าง ยุบประโคตก็บอกว่า miss you คิดถึงนะครับครับผม สิถาเบิ้งคลิปเก็บเห็นเด้อจ้าครับผมคุณอรุณีนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ คุณนฤนาถโพธิจารสขอนแก่นตอนนี้30องศาครับเพิ่นว่านะครับ ก็สูสีกันเนาะครับเนาะ สูสีกันครับคุณแทงท่องก็บอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกๆคนเด้อจ้าร่ำรวย กลับมาบ้านเรานะทุกคนเพิ่นว่านะครับ จากคุณแท่งทองนะครับคุณวีระพงษ์เศรษฐกิจนะครับพรุ่งนี้จะไปสมัครครับจะผ่านไหมเนาะครับ สุขภาพแข็งแรงตาไม่บอดสีไม่เคยมาอิสราเอลมาก่อนเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้ว กะมาได้นะครับบ่มีประวัติที่เสียหายนะครับมาได้ครับผม 100% ครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าถ้าโดนหรือบ่โดนเนาะครับเนาะ คุณ สยามรอยยิ้มคุณโชครู้จักบ่าวน้องโมไหมครับแกจะกลับไทยแล้วรู้จักครับกาเฟียดไป ให้เพิ่นเดินทางโดยปลอดภัยแล้วครับก็คือ เฟียดไปหากันแล้วนะครับ บ่าวน้องบัวก็เป็นพี่ใหญ่ของยูทูบเบอร์ที่อิสราเอลนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เป็น ก็เป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งนะครับให้ยูทูบเบอร์รุ่นน้องๆนะครับบ่ว่าจะเป็นบ่าวสกล หรือทั้งพุ่นก็มีเชฟต้นมีไผอีก มีต้นทาง น้องต้นทางนะครับแล้วก็มี บ่าวชัยภูมิโอ้หลายครับทั้งพุ่นนะครับเพิ่นก็ เป็นมีบ่าวน้องบัวนะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับเป็นคล้ายๆเป็นไอดอลก็ได้นะครับก็ว่าได้นะครับ อาการละชิ้นห้อน34นะครับจากแววใจนะครับ หนุ่มไทยเกษตรกรต่างแดนกับหวัดดีครับอ้ายนะครับ พี่เหมียวสองบอกว่าสวัสดีจ้าน้องโชค ติดโคอยู่จ้าเพิ่นว่านะครับครับผมขอบคุณหลายๆครับแต่ยังกินแรงเนาะบ่าวโชคตอนนี้เที่ยงอยู่ครับกินบักม่วงเมื่อกี้ท้ายคลิปแล้วครับ บักม่วงหน่วยละโลครับ นี่ครับบ่าวทู่กับ ไปเก็บกับบ่าวทู่ครับบักม่วงเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ผู้ละสอบนะครับ ผมยิ้มหวัดดีจ้านะครับของเชฟต้นอ่านข่าวมันๆนะครับเพิ่นว่านะครับ <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับ น้องเจนศิริเอกนะครับสวัสดีค่ะนะครับ พี่เหมียวสองนะครับ สวัสดีทุกคนรอบบ้านนะคะ จากพี่เหมียวสองนะครับ ระยองฝนตกค่านะครับจากFBFF นะครับ พี่น้ำก็ว่าตะไคร่งามๆจ้าน้องโชคโยนมาทางนี้แน่นะครับเอาไปเอากอไหมกอในทางนี้หน่อยแล้ว ครับ เป็นอยู่เทิงเขาครับถ้า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนจังน้อยนะครับแล้วก็ถ่ายไม้พี่น้องเมืองจากมุมสูง ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับ โอ้ยโอ้จะล่มนะครับ การลงจากนี้ผมก็จะไปเอาโทรศัพท์ผมเข้าอีเมลของบ่าวน้อยนะครับแล้วก็ไลฟ์สด เบื้องการทำงานของบ่าวน้อยนะครับเมื่อนี้เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ สวนบักม่วงนี่แหละครับผมลงจากนี้ผมก็จะ ไลฟ์สดให้บ่าวน้อยโคกลางครับผม โอ้มายืนตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ไร่ไอ้สวนไอ้ไร่บักม่วงนะครับบ่แม่นไร่สิ เป็นสวนนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เอิ้นสวน เป็นสวนมะม่วงนะครับ ทางพุ่นก็จะมีบ่อป่าครับสำหรับอยู่ อิสราเอล พวกสวนบักม่วง สวน ส้มบักนาวนะครับ เพื่อนก็จะปลูกไว้ อยู่สูงๆจังหน่อยนะครับ อาจจะเป็นอยู่ไร่เขาแบบนี้ครับผม จะเก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อยู่เทิงเขาก็จะเป็นดินแบบลักษณะนี้แหละครับก็เป็นโขดหิน แต่ว่าเพิ่นก็ สามารถ ฟื้นฟูได้นะครับเฮ็ดเป็นสวนบักม่วงได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งนะครับ เบิ่งพื้นที่ของเพิ่นโลดครับเนี่ย ก็จะมีการถมที่เนี่ยแหละครับ ผมว่า ยังมองนี่ก็เบิ่งนี่ก็เป็นยังเป็นหินอยู่ครับเนี่ย ก็อาจจะมีตกแต่งที่เฮ็ด พอได้เฮ็ดจังซี่แหละครับ เพิ่นก็จะตรวจสภาพดินสภาพหินก่อนล่ะครับ ในการ เฮ็ดของเพิ่น นี่ครับ จะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศ อยู่สวนมะม่วงครับ อิสราเอลครับผม ผมก็อยู่ครบสัญญาแล้วล่ะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ เขาเอิ้นหยังอนุโลมนะครับ ก็คนใดที่นายจ้างเพิ่นต้องการให้อยู่ต่อซอยนะครับให้อยู่เฮ็ดงานต่อก็เพิ่นว่าก็เฮ็ดได้นะครับก็เฮ็ดไปก่อนนะครับ ผม ก็อาจจะเฮ็ดไปอีกจักปีหนึ่ง อาจจะปีหนึ่งหรือเดี๋ยวแต่นายจ้างเพิ่นล่ะครับนายจ้างเพิ่นว่าอยู่ได้ก็คืออยู่ได้ล่ะครับ แต่บ่ได้อยู่แบบผิดนะครับ อยู่แบบถูกต้องล่ะครับ ผม คนทางปุ่นบอกว่าถ่ายรูปให้แหน่เพิ่นว่า <laughs> ทู ถ่ายรูปให้ หนุ่มนครพนมนะครับ พอดีหนุ่มนครพนมเพิ่นก็โดนๆมาทีหนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับคุณ อย่างนี้ FC จอแดนอ้ายเพิ่นว่านะครับ จากคุณไตบ่ครับน่าจะแม่นนะครับLand of Smile นะครับฮ้อนบ่เนาะครับบ่ฮ้อนครับสบายสบายครับโออากาศนะครับ สวัสดีน้องโชคนะครับ จากพี่เย้านะครับยองชองนะครับ มีสุเนียวเนาะบักเขียบกับกะมี่เพิ่นว่านะครับ จากคนไทยในตูนิเซียพี่ต่อยนะครับ สวัสดีบ่โชคคือบ่มียานะครับ เพิ่นว่านะครับ กะมีแหน่บ่มีแหน่ล่ะพี่ต้อยบ่เป็นหยังครับ ปีที่แล้วไปเบิ่งคลิปบ่าวหนองบัวเก็บเห็ด ปีนี้คือบ่าวโชคบ่าวหนองบัวเก็บเห็ดปีนี้ได้เบิ่งบ่าวโชคเนาะ จ้าเพราะบ่าวหนองบัวสิกลับแล้วครับ ผมกะยูทูบเบอร์ท่านอื่นเพิ่นก็น่าจะ ทายนะครับถ้าบ่ได้มีเห็ด อย่างผมก็อีกช่วงปีใหม่นี่แหละครับ ได้อยู่ครับ ได้เบิ่งอยู่ สวัสดีครับ คุณสรทรภาคกินภาคเที่ยวครับ สวัสดีครับ ตามติดชีวิตหิมดอยกับอากาศหนาวไหมครับหนาวอยู่ครับ20นี่ครับพอดีพอดีกับบ่ปานใดนะครับ อยู่ขอนแก่นครับพรุ่งนี้จะไปสมัครเหมือนกันครับ ผมไปสมัครเลยครับ ติดตามกดกระดิ่งแล้วนะครับ พี่หนุ่มโชคชัยนะครับครับขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ต้นหยังครับเนี่ย ต้นอะโวคาโดแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้มีอะโวคาโดพร้อมดีครับเนี่ย
มีครับมี
จุดกลางนะ
เต็มเลยครับลูกมัน
โอ้นี่ครับลูกอะโวคาโดกับแม่นครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเฮ็ดหยังครับนี่
ถ่ายรูปกันครับ
เซลฟี่โอ
เซลฟี่กันค้รับ
เพิ่นสะอ่อน
เยอะแยะครับ
<laughs> เดี๋ยวเอาผมกับจิตทายขึ้นกันละเดี๋ยว
ไปยัง
เห็นไหมนี่เห็นลูกมันไหม
คนน่ะเห็นแล้วเนาะ ปาดคือดกแต่ครับโอ้บ่าวหนุ่มเพิ่นภูมิใจนะครับเมื่อนี้ได้มาถ่ายต้นอะโวคาโดนะครับ
เนี่ย
<laughs> โอ้ยคัก
เดี๋ยว
มีอยู่สองต้นครับ
เอาลูกไปก่อน
เพิ่นอาจจะคล้ายๆกับว่าเพิ่นทดสอบนะครับ กินได้บ่ละซ้ำนี่
ต้องไปบุ่มกันหน่อย
บ่ม
บุ่มได้อยู่
เอาบ่
ก็ง่ายๆครับอะโวคาโดผมอยู่นี่ ผมบ่เคยกินจักเทื่อครับ บ่รู้จักของแซ่บแม่นบ่ครับ <laughs> โชคชัยอยู่อีกกี่ปีประมาณปี2ปีครับป้าดสวนมีทุกอย่างเลยเนาะพ่อนะอะโวคาโดก็มี
อืม
โอ้ยพอใจหลาย
ถ่ายอยู่ครับ
<laughs> พอใจหลายนะครับได้มีอะโวคาโดพร้อมนะครับ
เขาดูไงว่าสุกเนี่ย
ไม่สุกสักลูกหรอ
บ่ต้องเอาไปบ่มอีกแม่นบ่นี่อะโวคาโดผมบ่เคยกินอีหลีเลยครับ ผมมาอยู่อิสราเอลเนี่ย ป้าดสวนนี่มีทุกอย่างเลยพี่แพ้ว่านะครับคุณโสรสครับสวัสดีครับบ่กลับบ้านง่ายดียังอยู่ครับ น้องโชคมีทุกอย่างเนาะอากาศหนาวบ่จ้าคนจากพี่น้ำนะครับ20องศาครับเปรี้ยวใจกับทักพี่ต้อยนะครับหนุ่มขอนแก่นอยู่บ้านได้ครับ น่าจะอยู่อำเภอเมืองนะครับผมว่า ฟ้าใส ระยองตอนนี้ฝนตกนะครับฟ้าใสนะครับสวัสดีครับคุณโสภิตFC กาญจนบุรีเพิ่นว่านะครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยชิปแตก ชิปหาย
เป็นยังไงเป็นยังไง ทายได้บ่ล่ะ
ถ่ายได้อยู่รูปชิปแตกแล้วโอ้ยผมว่า
ฮะโอ้ยบ่ได้รูดซิปเพิ่นว่าแย่อยู่วะนะ <laughs> ถ่ายไหมตัว
ทำไมได้ลูก
เอามาถ่ายเพิ่นไหมเร็วๆๆๆเมื่อกี้เพิ่นบ่ได้รูดซิปเพิ่นว่าโอ้ยแย่อยู่
ไม่ไหวเนี่ย
แย่อยู่เนาะครับเอาไหมเอาไหมถ่ายไหมถ่ายไหมเลย
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
สร้างภาพจะได้คือบ่บอกเพิ่นเนาะแย่อยู่เจ้าอ่ะ
ภาพถ่ายอย่างเดียวเลย
<laughs> สวัสดีจ้าหนุ่มโชติชัยอากาศหนาวบอนะครับจากคุณสารัญญานะครับสวัสดีครับ คุณสารัญญาครับผมสวัสดีครับ คุณแล่นเอาแล้วนะครับเพิ่นบอกว่าฮ้อนบอนะครับ ผมอ่านขึ้นทั้งเทิงนะครับเพราะว่าอ่านบ่ทันนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมครับเมื่อกี้บ่ได้รูดซิปนะครับ <laughs> แย่อยู่
หามุมก่อน
ปลาภูไทยยังอยู่อิสราเอลไหมครับนี่ได้หลานเพื่อนนะครับนี่ บ่าวทู่นี่ครับสวัสดีครับบ่าวทู่
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นหลานของบ่าวผู้ไทยนะครับ อยู่อำเภอใดกันน้อง
ศรีธาตุครับ
อยู่อำเภอศรีธาตุครับผมนี่ครับเป็นบ่าวทู่เป็นหลานของบ่าวผู้ไทยนะครับผู้ที่อ้วนๆนั่นนะครับ น้องสวัสดีน้องโชคสบายดีบ่เนาะยังท่านไลฟ์สดอยู่น้องโชคนะครับจาก พี่กุหลาบมุ่นเจริญครับผมขอบคุณหลายๆครับ เพิ่นบ่ให้กลับเมืองไทยนะครับแม่นครับตอนนี้ก็เพิ่นบ่ทันได้ให้กลับก็อยู่ไปก่อนนะครับ
ดีแล้วนะ คิดดีแล้วนะ
ดีแล้วเหรอ
ตรวจสอบดีๆนะครับด้ามาเนี่ย บ่มีพลาดครับบาดนี้ครับ เบา
อ่ะ
นครพนมบ่มีพลาด โอเคครับผม ที่นั่นเวลาเท่าไหร่ครับจากฮีโร่ทูนะครับซากว่าเมืองไทย5 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ 11.33 ครับ ยายจ๋าสะใภ้เบลเยียมก็วิ่งวิ่งนะครับ คุณลาวันนะครับ บอกว่าชมจากสมุทรสาครเด้ออายนะครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ คอนแปะสะคอนนะครับ สวัสดีครับบ่าวโชคนะครับ สวัสดีครับ คุณอรุณีบอกว่าอะโวคาโดแซ่บได้จ้าพาครึ่งแล้วเอาน้ำตาลโรยแซ่บแซ่บจ้านะครับ อุ้ยคักอยู่นะครับ อยากกินของดีเด้หนุ่มโชคล่องกินเบิง มีลูกสุกมันจะออกมันๆอ๋อครับผมถ้าหน่วยสุกจะออกมันๆนะครับ มีหน่วยสุกบ่
ไม่มีเหรอพี่ในลูก
มีแต่ลูกดิบๆเป็นบ่
ครับอ้าว
แต่เบิ่งดูโอ้อะโวคาโดดกครับพี่น้องครับเนี่ย ป้าดบ่แม่นธรรมดาครับเนี่ย นี่ครับ ดกๆเลยครับเนี่ย เบาหนุ่มนครพนมเก็บอย่างเดียวครับ
กินดิบก็กินได้ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้
คุณว่าลูกสุกจะหน่วยรสชาติจะมันๆครับ พี่สรัญญาบอกนะครับ อยากกินของดีเด้หนุ่มโชคนะครับ สวัสดีจ้าหนุ่มๆทำอะไรกันนะครับกามาเอาตะไคร่นะครับ หาอยู่หากิน เที่ยวสวนบักม่วงครับผม ถ่ายคลิปบักม่วงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะตัดต่อให้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อาจจะเป็นมืออื่นนะครับ ผม บักม่วงก็มีแต่หน่วยละโลนะครับ หน่วยละเป็นโลก็ยังเหลืออยู่นะครับ คุณสมยศสวัสดีครับ คุณลำพูนสวัสดีครับผม คุณบุตรดาสวัสดีครับ พี่เหมียวก็บอกวิ่งวิ่งนะครับ คุณลำพูนบอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ แย่อยูบอลุดชิปเป็นว่า <laughs> พี่ต่อยนะครับ คุณกาญจนานะครับจากโมงแล้วทั้งคุณนะครับซากว่าเมืองไทยนะครับ 11.35 ครับตอนนี้ครับ คุณบุญลงพรม คุณบุญลงนะครับ สวัสดีเขาคือว่าอะโวคาโดปลูกได้แต่อากาศหนาวอิสราเอล เพื่อนพันธุ์อย่างง้อเป็นแต่เอามาปลูกบ้านเฮาแท้นะครับ อันนี้ผมกับบ่แน่ใจนะครับ สำหรับอะโวคาโดนะครับ คุณสุธิดามาลานะครับ FC เพชรบูรณ์ครับบ่าวโชคเป็นกำลังใจให้ครับ ป้าอ้วนขั้วบ้านๆ FC กับบีนะครับ พี่เองดาวกับวิ่งวิ่งนะครับแรงงานพันศึกสวัสดีครับพี่โชคชัยอย่าเพิ่งกลับนะครับบ้านเฮาลำบากครับ ผมยังอยากกลับขึ้นไปครับติดตามมานานแล้วแต่บ่ค่อยได้คอมเมนต์นะครับ จากแรงงานผ่านศึกนะครับ ครับผมกับนายจ้างให้อยู่ผมก็อยู่ไปเรื่อยๆก่อนละครับพี่น้องครับย้อนเสียงหน่อยนึงนะครับจงเอาแบบนี้ครับ มีบักขามหวานไหมครับโบมี่ครับผม โวคาโดนะครับ จากคุณภาคภูมินะครับนพคุณนะครับยายจ๋ากับวิ่งวิ่งนะครับ กินแน่ โวคาโดให้พลังงานหลายเด้อน้องโชคเพิ่นว่านะครับ คุณภาคภูมิก็ว่าเอามาฝากเนี่ยนะครับ คุณแสงวันลีนะครับ สวัสดีน้องโชคสู้ๆกันเด้อคุณ พี่กุหลาบมุ่นเจริญก็บอกว่าอะโวคาโดที่นู่น แพงบ่จ้าเมืองไทยคือแพงครับพอซื้อได้ครับผมกับบ่แพงปานใดครับโลนึงอ่ะ ตามที่ผมไปเบิ่งกับบ่เกิน20เชคเกลนะครับมันก็เป็นไปตามค่าเงินครับผม ไอ้ไปท้าย ไอ้กลับไปท้ายใกล้ๆต้นมันแน่จ้านะครับจากคุณลาวันบ้าน ผนึกนะวัน บันผนึกนะครับโอเคครับผม คุณไพ่ก็บอกว่าสวัสดีจ้าบ่าวโชคสบายดีบ่เนาะทางอิสราเอลนะครับครับผมก็สบายดีกันทุกคนครับมื้อนี้ พากันมาเอา ตะไคร้มาเอาบักม่วงแล้วก็ มาเบิ่งต้นอะโวคาโดเดี๋ยวกลับไปเมืองอะโวคาโดอีกเทื่อนึงครับ เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าให้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับดกอีหลีเลยครับ ดกคักอยู่ บักม่วงนี่จะเป็นบักม่วงพันธุ์เชอรี่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นบ้านเฮากับพันธุ์ R2 R2 E2 แม่นบ่ครับหรือ E2 R2 R2 E2 เหรอครับแม่นคิดว่า นี่ครับต้นอะโวคาโดครับ ดกขนาดครับ ต้นเดียวครับแต่ว่าดกแห้ง นี่ครับพี่น้องครับ ดกขนาดครับนี่ต้นเดียวครับแต่ว่าดกแห้ง เบา เบาเพิ่นยังอยากถ่ายรูปน้ำเนาะครับเนาะนี่ครับ โอ้ยบอดมีดพูดไอ้อันนี้ให้เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอให้นี่คักอยู่นี่ เอาไว้เป็นหน้าปกเนาะครับเนาะนี่ดกอีหลีครับสำหรับอะโวคาโดนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดกอยู่ ดกใช้ได้ครับผม ต้นน้อยๆแต่ว่าก็ อยู่แต่เจ้าครับ เอาทางนี้กับแมนบ่นี่แมนบ่นี่ นี่อีกต้นหนึ่งมันบ่ครับนี่คือกันแมนบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับแมนบ่ อันนี้ต้นหยังครับนี่ อันนี้คือบ่มีหน่วยเนาะบาดนี่ มีอยู่ฝั่งเดียวครับ เป็นแปลงทดลองของเพื่อนครับผม เป็นแปลงทดลอง เดี๋ยวเอากล้องเข้าไปทางในครับ ไปเบิ่งทางใน โอ้ ทางในก็หลายอยู่ครับ เพียบเลย ก็ถือว่าดกนะครับสำหรับอะโวคาโดนะครับก็อยากจะไปที่สวนอยู่ครับไปเบิ่งสวนอีหลีเลยครับว่า จะเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ เอามาฝากด้วยนะครับจากคุณภาคภูมินะครับสวัสดีจ้า น้องโชคสู้ๆกันเด้อนะครับ อ้ายไปถ่ายใกล้ๆอ้อแล้วนะครับพี่นามบอกว่าเอาอยู่ก่อนน้อง อยู่เอากินก่อนน้องโชคนะครับเรื่อยๆแล้วค่อยไปอยู่บ้านเฮานะครับ ร้านกาแฟในสวนเด้อน้องโชคนะครับเฮ็ดร้านกาแฟอ๋อครับผม ผมกะว่าจะค้าขายนี่แหละครับโอ้บ่าวทู่จัดหนักเลยครับมื้อนี้ครับ <laughs> บ่าวทู่นะครับ บ่าวทู่นี่เป็นหลานของผู้อ้วนๆนะครับเป็นบ่าว นี่ครับ อะโวคาโดครับ แต่บ่ทันสุกดอกครับ
เอาไปบ่มครับ
น้องโชคนายจ้างขึ้นค่าแรงให้ไหมเพิ่นว่านะครับ ค่าแรงนี่ครับผมบอกตรงๆว่าอยู่อิสราเอลนี่บ่คือกันจังหม่องนะครับบางหม่องก็ให้ตาม มาตรฐานเขา แต่บางหม่องนี่ก็นายจ้างยังเอาเปรียบอยู่ก็มีดีบ่ดีครับ แต่หม่องผมนี่ก็ถือว่าปานกลางนะครับก็พออยู่ได้นะครับโอ้แมงวันหลายนะครับ สวัสดีจ้าหนุ่มโชคชัยนะครับจากคุณจีรนันท์เลียมนะครับสวัสดีครับ ป้าดกแท้อายเพิ่นว่านะครับจากคุณลาวันนะครับ สวัสดีจ้าหนุ่มโชคสบายดีอยู่บ่อากาศ คือ สีดีเนาะเพิ่นว่านะครับจากคนสวยๆนะครับ พี่บุญชูสวัสดีครับโชคชัยไทยแลนด์ครับสวัสดีครับพี่บุญชูครับ บุญถมก็บอกว่าสวัสดีครับอ้ายนะครับคุณลาวันบอกว่าเบื้องไกลๆคือหมากหยังนี่หมากฮุงเนาะอ้ายเพิ่นว่าแมนอยู่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้พร้อมกันแล้วนะครับ นี่ก็ ตะไคร่นะครับ ใช้เบานครพนมเด้ โอ้มื้อนี้
จัดเต็มเลย
จัดเต็มเลยเนาะครับได้ทั้งอะโวคาโดทั้งบักม่วงทั้งตะไคร่เลยเนาะครับ
กะว่าบ่มาอีกครับผมเอาอ่ะ
กะว่าสิบ่มาอีกเลยบ่ครับเนี่ย
มาครับมาคือเก่าครับ
มาคือเก่า <laughs> นี่กับบ่าวทองคำมันม่วงครับผมบ่าวทองคำมันม่วงครับ
เดี๋ยวจะได้
เป็นยูทูบเบอร์คือกันครับสำหรับบ่าวทองคำML นะครับจากคุณเล็กนะครับสวัสดีครับมือเลี้ยงครับไอโชนะครับ คุณน้ำบอกว่าสวัสดีค่ะยายจ๋านะครับ โอเคครับในไลน์นี่ก็ เดี๋ยวนะครับมาใหม่ครับคุณจิรวัฒน์นะครับน้องโชคอยู่เมืองอะไรครับผมอยู่เมืองอาฟูลาครับ ถ้าเป็นอำเภอนี่จะเป็นอำเภอเบชีอันครับติดจอแดนครับผม โซนเบาโชคอยู่ของกินหลายเนาะแมนครับจากคุณ สั้นชูนะครับครับผม อยู่นี่ของกินหลายอีหลีครับถือว่ามาตรฐานนะครับการเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมอยู่นี่ก็นายจ้างก็ใจดีทุกคนนะครับบ่าวโชคอยู่ภาคใดเนาะจะอยู่ใกล้บ่าวหนองบัวบ่บ่าวหนองบัวนี่น่าจะอยู่แถวๆนาตาเนียทะเลนะครับ ก็ถือว่าไกลกันอยู่ครับประมาณ100 กิโลเนาะครับ พี่น้ำจ้านะครับจากยายจ้านะครับ โอเคครับไล่นี่ก็สั้นๆนะครับพาพี่พาน้องมา ก็จะได้ล่าพี่ล่าน้องนะครับ โอ้ โอเค โอเคครับในไลน์นี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับเดี๋ยว ผมจะไปเบิ้งบ่าวน้อยโคกลางนะครับผมจะเป็นคนไล่ให้เพื่อน เอาโทรศัพท์ผมนี่ล่ะไล่แล้วก็ให้สิเบิ้งการเฮ็ดงานของเพื่อนเพื่อนเฮ็ดงานอยู่สวนบักม่วงครับ ตอนนี้เพื่อนเฮ็ดงานอยู่สองคนไปเบิ้งว่าเพื่อนเฮ็ดหยังเนาะครับเบิ่นี้สำหรับบ่าวน้อยโคกลาง ก็ใส่เวลาประมาณบ่เกิน15นาทีครับเดี๋ยวผมจะไปขึ้นของบ่าวน้อยโคกลางครับผม ถ้าผู้ใดสนใจเรื่องเกี่ยวกับ การเฮ็ดบักม่วงก็ตามไปครับผม บายครับผมนะครับจากคุณเล็กนะครับบ่าวโชคอยู่ภาคใดเอาแล้วนะครับโอเคครับไว้พอกันคลิปหน้าครับไล่หนาครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ โชคดีเด้อบ่าวโชคเป็นกำลังใจให้จ้านะครับ จากคุณสรัญญานะครับ ไปเที่ยวทะเลเดดซีมาหรือยังครับยังอยู่ครับ โอ้แมงวันหลายครับ อยู่แถวแถวๆนี้จะอยู่ใกล้บ่อป่าครับแมงวันเลยหลายนะครับ น้องโชคดีจ้านะครับ โชคดีจ้าน้องโชคคนมานะครับ จากพี่ กุหลาบนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับ มาใหม่ครับ คุณธนิตนะครับ ขอบคุณครับสำหรับความรู้การหาอยู่หากินทางนั้นครับคุณว่าครับ พี่แพ้กับสวัสดีครับยายจ๋าอีกครับครับ สวัสดีครับผม ไปอีหลีแล้วครับบัดนี้